อยากลิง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 
เฮ้ยฉันดอกเก็บยากจังวะ
อ้าวยังไม่ตายอีกเหรอไบร์ทอ้าวแล้วไม่นั้นได้อีกเหรอวะ มาปล่อยมา
Frozenkiss Channel
ป่าโผล่กลางอยู่เฮ้ยลิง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 
เอาดิ
ตายสวย
โอ้โหดู
วัยรุ่นภูวิลล่า
เฮ้ย
วัยรุ่น
ระวังโดนเกี่ยวไม่สองวิมีลิงจะมีลิงแล้วจะมีลิงแล้วลิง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 
วัยรุ่นภูวิลล่าวัยรุ่นภูวิลล่าวัยรุ่นภูวิลล่า
เอาดิเอาดิโอ้ทำไมโอ้โอ้โอ้สวยโอ้
อุ้ยติดบอติดบออุ้ยแล้วทำไม Annette มันได้อีกแล้ววะ
นี่เนี่ยได้คิวหมดเลยวะ
เออนันรวยอ่ะนันงงมากเลยอ่ะทำไงดีวะ
จัดเลยเฮียที่หนึ่งเลยนะ
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
อ๋อตายเถอะ
โอ้ได้ปะโอ้มัน
โอ้อะไรโอ้อยู่ทุกเลนเลยมั้งเนี่ยโอ้ไปทุกเลนเลยมั้ง
ไม่มันเยอะมาก
โอ้ยแตกแตกปะ
อะไรก็โอ้ยเล่นไม่ดีก็โอ้
ตัว มาได้หมดเลยเนี่ย
โอ้ยพี่ผม offlane
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ
เอาเลยกิจ
ไปโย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 
อ้าวแล้วทำไมเราได้เราไม่ได้ตีแล้วนะทุกคนเห็นปะเมื่อกี้นันหยุดตีแล้วนันเดินหนีมาทำไมนันได้วะผีเสื้อแตกใช่ไหม
ภายในตัวเอง
กิจเล่นปะ
เอาทุกอย่างจริงๆว่ะ
พี่เบอร์พี่เบอร์พี่เบอร์มาแล้วพี่เบอร์พี่เบอร์
โอ้เอาคลิปเล็กไปหมดเลย
อ่ะตาย ไปละ
ได้นะได้นะ
พี่เบอร์มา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 พี่เบอร์วัยรุ่นภูวิลล่าไอ้ตัดวัยรุ่นภูวิลล่า
เอาสาวก็
วัยรุ่นวัยรุ่นภูวิลล่าวัยรุ่นภูวิลล่าเปล่าวัยรุ่นภูวิลล่าเปล่าพี่เบอร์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 
อยู่โอเอาอยู่โอ
เสียใจว่ะ
ฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกฟิกแล้ว
อยากลิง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 
เฮ้ยฉันดอกเก็บยากจังวะ
อ้าวยังไม่ตายอีกเหรอไบร์ทอ้าวแล้วไม่นั้นได้อีกเหรอวะ มาปล่อยมา กด sub ได้อะไรบ้างสามเดือนได้ลิงก์ Discord ได้เข้ากลุ่มไลน์นะคะแล้วก็หกเดือน
ม่วงมัน ขี้ไม่ขี้วะ ม่วงขี้ไม่ได้แล้วทำไมผมยิงแล้วมันติดขี้อ่ะเนี่ย
นั่นค่าเยอะที่สุดในทีมเลยช่วยด้วยฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ไม่ลิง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 ไม่ติด
ดูมีหน้านะดูมีหน้านะมีหน้าไปสวรรค์กูบอกเลยช็อตนี้
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ม่วงแล้วมันติด
ไม่ต้องกลับ
เฮ้ยแล้วมันไม่เก็บดอกให้กูวะโอ้กูเคาน์เตอร์ไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเขาโยกเอวอะ
ม่วงฟ้าฟ้าเผื่อ
เอ้าทุกคนเห็นไหมนั่นไม่ได้ทำอะไรเลยเกมบั๊ก เกมบั๊ก
ตายด้วย
ฟ้า
โดโดโด
คือนั่นไม่ได้นั่นไม่ได้ตีไว้หรอกเขาตายได้ไงวะ
เหมือนเดิมอยู่
ไม่สู้ผมอ่ะ
ลิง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 
โอ้ยโดนขัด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 เจ๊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 
ห้าวิมีอันติ
พี่พี่เอาเอาเอา
ห้าวิมีอันติ
เอาเฮ้ยพี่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 แนนตรงครับพี่แนนเอาเอาเอาพี่แนนเอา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 
อ๋อลำอีกอ๋อต้องลำอีก เจมีลิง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 สวย
คุ้มเลย
สุดแล้วเจ๊สุดแล้ว
มาดิมาดิเอ้ยมาเร็วมาเร็วกับตายกับตายกับตาย
เฮ้ยทุกคนทำไมบอก Annette มันแรงจังวะ
อ้าวบัก
เจ๊ออกคอร์ตี้เจ๊ออกคอร์ตี้แล้วดูดิ
อะไร
เจ๊ออก
ตอนนี้ตอนนี้อะไรแปลกๆได้บอกบักหมดอ่ะ
นี่ทำไมฟอเรนกูมาลำแบบกระหลุยจังวะบั๊กบอลเนี่ย
บักไงบัก
อ๋อ
ไม่ทำไมเพลงมันแรงจังวะ
นึกว่าเล่นเก่ง
บักบักบักว้าว
คิวเกินนี่เยอะมันไม่ได้ยินยินเทกระสุนนี่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเจ๊ช่วยด้วยเจ๊
ช่วยอยู่โหเอ้า
กินไงอยู่ดูกินไงยิงกระสุนอยู่เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไปแล้วเฮ้ยจะตายแล้วนะน่ะ
เจ๊เจ๊เล่นเลยเจ๊เล่นเลยรออยู่
มันมันถึงเลือก
รออยู่
ไม่มีแล้วรออยู่ตรงไหนถามพี่เบิร์ดเราคองมันตี
เหี้ยต้องอะไรวะอ๋อ
มันร้อนเอาคองปะเนี่ย
วัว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 
ไม่มีอันตีนะขออีกสิบสิบวิลิงอุ้ยลิงอะไรล่ะมันดูดไหมมันดูด
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ถอยลงมาเล่นได้สวนได้สวนได้สวนได้
พี่เวิร์อันตีออกไปแล้ว
กินหมดแล้วโอ้เข้าโอ้
เฮ้ยลำล
ำ
ยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเครื่องเลยเมื่อกี้
เฮ้ยพี่เวิร์ยังไงเวอร์ชาแนล
เดียวเลยกูเข้าคนเดียว
มาสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมนิ่ง
พี่เวิร์กล้าพูดนะว่าเข้าคนเดียวตื้อดืดหนีก่อนเพื่อนเลย
เจแนนมาเจแนนเจแนน
ไหนวะโอคือใครอะโอคือฟอเรน
ฟอเรนไง
โอคือใครอะ
โอคือใครอะ
โอ้โหโอ้ยดังจะตาย
โอ้
โมนาลิซาไง
โอ้มาดิขวา
แล้วเวอร์ชาแนลคือใครวะพี่ ไม่รู้จัก
ผมเอาจริงผมโคตรชอบผมโคตรชอบเสียงพี่แบบโอ้ย
ว่าช่วยกูช่วยเมื่อกี้กูช่วยมึงในโอแล้วมึงมันเป็นศัตรูกูได้ไงวะ
ดูตอแต่ใช่ไหม
งงว่ะ
ได้แบบว่า
อยากโชว์แล้วพี่
กูงงว่ะเมื่อกี้กูช่วยมึงนั่นน่ะ
เดี๋ยวได้นะขวาได้นะได้นะอย่าพูดเยอะ
เอ้ยเอ้ย
รอดูเอง
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเล่นป่ะวักป่ะ
เฮ้ยเอ้ย
สวยบินสวยบินสวย
ตายเฮ้ยจะตายเอาหน่อยเว้ย
เดี๋ยวดิป้อมเอาดิ
เฮ้ยไม่ตายเหรออ๋อตาย
เอาเอาดิกลางได้ได้ได้เจ๊เจ๊ตีเข้าไปเลยเจ๊
จัดไปจัดไปอุ้ย
อุ้ยเชี่ยป้อมตีกูไอ้สัตว์ไม่เล่นแล้ว
เจ็บอย่านะไบ
อุ้ย
โอ้ยพี่หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วกิดไปศึกหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยระวังตีมีเกิด
เอ้ยตีมีเกิดมาแล้ววิ่งดุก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 มา
ว่าไงว่าไงไงจุก
ดูดไว้ดิไงสวน
ไง เม็ดเม็ดห้าเม็ด
ตีมีชุบ
จะยิงมัน
สวยสวยสวยเกม
แล้วเพย์ว่ะ
เอ็นเกมไปเนาะ
เจแนนมาเจแนน
มาดีมาดีมาอยู่เนี่ย
เจแนนคุยอยู่
ตรงนี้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 เอานะคอมโบมันอะเจ๊เอานะ
โอ้โห โอ้ไม่ไหวแล้ว ออกก่อนนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไหวอยู่ไหวอยู่
ลิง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 บอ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 
เจ๊สวย
เฮ้ยทำไมกูโอ้เมื่อกี้เข้าไป damage
ผมมันล้ำอย่างเยอะเลยตาตอนเมื่อกี้จริงๆไม่ได้โม้ด้วยอ่ะ
ทำไม
โอ้ assist กูสิบแปด assist กูเท่า roam เลย
อ่ะพี่ว่าเป็นโลมไม่รู้หรอ เฮ้ยทุกคน ได้เหรียญทองเลยนะ
โอลิมปิกเหรอ
ใช่โอลิมปิก